เฮ้ย อ้าวครูบักเหรอ
Yeah, boy.
ครูทีโพสอ่ะครูบักแล้ว ร้านราวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ สิบห้า วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate หก และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง คนดูดูดิ ดูครูดิ ครูคาบ มาดิใครอยู่ในเซิร์ฟพี่เป็นผู้ชาย อ่า party mode ห้าสิบคน เฮ้ย ห้าสิบคนเลยเหรอ มีใครจะเข้าแก๊งผมหรือเปล่า จะเข้าแก๊งก็เข้าห้องมาเลยอุปกรณ์น้ำสไตล์ รอฉัน เฮ้ย มาได้ไงตกใจหมดเลยอ่ะเข้าเลย นี่ไง อุ้ยมืดจังเลย ครบไหม โอเคครบ เฮ้ยชิงฉับ ฉับ เฮ้ย เกมค่อนข้างบิ้วดีอ่ะ หก พี เอ็ม คำเตือนเกมนี้มี jump scare และ แสงแฟลช
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไฮ้ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
อืมโอ้โหลายไทยลายไทยแบบพิกเซล นี่สีไทยไทย
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
อ้าว
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ลืมแท็บเล็ตอ้าวอย่างงี้ต้องขึ้นไปไปเอาแท็บเล็ตอยู่ที่ชั้นสาม เปิดได้ไหม ล็อกแท็บเล็ตนี่ไงชั้นสาม เราอยู่มออะไรน่ะ เฮ้ย นี่ปะ เฮ้ยเปิดสิไอ้น้องเออ โอ้ออกแบบมาได้จ้าบมากเลยอ่ะโอ้สวยสวยสวย มีถังขยะหลังห้องไม้กวาด หน้าห้องโอ้โหนี่มันไทยไทยก็มีทีวี ที่เอาไว้ฉายสื่อการเรียนอ๋อตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอ๋อ
Baba Booey.
อ้ายเก่งทำภารกิจเซ็กดากผีทุกตัวหน่อยครับ
เฮ้ยมีผีโอ้โหเฮ้ยพี่ขอหยิบแท็บเล็ตได้ป่ะเนาะ พี่แท็บเล็ต
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย สิบบาท
ทำไมยังไม่ กลับบ้านคะ
Baba Booey.
เกมปิงบรรลัยกันจัดอดเล่นกับอ้ายเลย
นักเรียน
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
กฎการเอาตัวรอดจากผีครูสมศรีเฮ้ย มาแล้วว่ะห้องที่มีประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัยนำเศษผมและผสมตะปูไปเผา ห้องนี้ปลอดภัยปะอ๋อห้องนี้มียันสีแดง เสียงอะไรวะ ครูมีแฟนหรือยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวทักไปจีบ เสียงมันจะขึ้นมานะ โหคนดูผมไม่รู้นะว่าเขาคิดเพลงนี้ได้ไงแต่แบบคือผมไม่ชอบเพลงไทยที่แบบมันเป็นช่วงเวลาที่แบบผีผีล่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นเพลงไทยอ่ะ เฮ้ยอ้าวครูบักเหรอ
Yeah, boy.
ครูทีโพสอ่ะครูบักแล้ว โอ้ครูสมศรีโชว์โหดว่ะ ครูสมศรีอยู่ข้างบน เฮ้ยเดี๋ยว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  มีขี้มัน เสียงใกล้มากเลย ให้ครูขึ้นไป โอเคขึ้นไปแล้ว ล็อก เอาล็อก ว้าว ว้าว นึกว่าจะเข้ามา ขนลุกเลยมาดู เฮ้ยกลัวจริงกลัวจริง คือเราต้องไปข้างล่างอ่ะ แล้วอ้าวนี่ไงมีคนจุดไฟแล้วอ้าวพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ้าว เสียงอะไรวะ เสียงมันอยู่ข้างบนเลย อ้าวชุดนักเรียน พี่ว่าถ้าไปข้างล่างอาจจะดีเพราะไม่มีครูไง พี่ไม่รู้ว่าเอานี่อ๋อเบิร์น หาผมแล้วก็ตะปูใช่ไหม อุ้ยข้ามหัวไปเลย เนี่ยว่าเราจะเจอได้ไงอ่ะยังไม่มีใครเจอด้วยซ้ำนอกจากจุดไฟแล้ว เป็นทางขยะเอาผมมาเผาตรงนั้นอ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อนี่ไงผม นี่ไงผมเจอแล้ว เฮ้ยเผาเลยผมตะปูอ้าว ได้มาสี่โอ้ยมีตังสี่สิบบาท เปิดไว้ด้วยกันน้องอุ้ยล็อกอ่ะ เอ้ยพี่พี่ได้ยินเสียง อยู่แถวนี้ ใช่ไหม อ้าวเจอแล้วเสียงแห่งความชั่วร้าย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ามียันอย่าเข้ามานะครู อย่ามาเหลี่ยมเตอะแถวนี้ เอาสุดท้ายแล้วผมจะเป็นฮีโร่ ผมจะไปจุด
No.
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ว้าว ขึ้นไปยังวะ โอเค เรียบร้อยชนะ That's too easy bro
ทำอะไรอยู่คะ
อ่า
มันไปแล้วใช่ไหม
ไปหมูเฮากลับบ้าน ออกแบบโรงเรียนได้นี่มันใช่เลยหรือความรู้สึกนี่มันใช่เลยยามครับทำไมหน้ายามมันดูแบบอันนี้
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก โชคดีล่ะ
ไอ้นี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่อ้าทางขึ้นไม่ใช่ ทางขึ้น ตึกพยอมทอง คิดว่าอ้าวเปิดได้ก็ไม่บอกห้องครูคณิตศาสตร์ที่ชั้นห้าพระเจ้า สร้างหลายชั้นจังอ่าชั้นที่สองชั้นที่สามที่สี่ชั้นที่ห้าโอเค
Baba Booey.
ทำไมอ้ายไม่ไปเอากับผม
อืมอย่าสิน้องอย่าเกสิอ้าย พรุ่งนี้อะไรนะพรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมาลืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ที่ห้องนาฏศิลป์ ห้องนาฏศิลป์ชั้นห้าโอเคอีกไกลเลยฮะ ผมฝากกุญแจเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ต้องไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครู
ต้องไปตึกวิอีกเหรอวะ จะบ้าตายเฮ้ย
<laughs> เอ่อตึกวิทย์โอ้เฮลน่ะดีนะเกมแบบว่าชี้เป้าอ่ะท่านผู้ชมว่าต้องไปตึกไหนที่ไหนอะไรเงี้ยตึกนี้เหรอ ถูกป่ะน่ะ ใช่ไหมตึกนี้ใช่ไหม
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 จริง ใช่แล้ว แต่ทำไม แกเบื่อฉันไหม
ไหนพี่เบสซ้ำไหนกันเชียว Get a key in the lab อ๋ออยู่ข้างบนเลย อยู่ ใจเย็นๆพี่เบสใจเย็นๆ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องใจเย็นๆ ใครโดนตอกวะใครโดนพี่เบสตอกอ๋อโอเค <laughs>
Baba Booey.
อ้าวพี่เบสทีโพสว่ะ ผมเดานี่ไงจริงด้วยชั้นสาม อ๋อ โอเค โอเค อ่าเรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วต้องให้พี่ทำงาน กลับไปที่ตึกพยอมทองอ่า easy ไม่มีปัญหา หวังว่าพี่เบสจะไม่ดักนะ
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาแชท อ๋อปิดอ๋อแล้วเพิ่งมาปิดไอ้น้อง
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
นี่ไงเปิดเลย ดีมาก เฮ้ย ชี้อะไรชี้มั่วหรือเปล่า โอ้ยชี้กุญแจ อย่าได้เดินมานะนี่แกร็บเลย สวัสดีครับสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นผีที่นี่รู้สึกไงบ้างครับ เออถอยถอยถอยอย่าตอกผีหยุดอืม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 เป็นไงบ้างครับผีที่นี่เราก็ไปห้องอันนี้คณิต นี่ไงแล้วก็ unlock เลย สวัสดีจ้าห้องคณิตศาสตร์ เฮ้ยล็อกทำไม แล้วใครอยู่ตรงห้องวะ
ผม
นั่งลงสิ
มาเอา กุญแจ ครับ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ ได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ทำเสร็จ ได้รางวัลอ่า เรียนในชีวิตจริงไม่พอจะไม่เรียนในเกมไหนซ้ำไหนกันเชียว เฮ้ยคณิตศาสตร์ตกใจหมด โอ้โห โอเคโอเค สามสิบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบสามสิบดี โอเคโอเคโอเค เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้า สามสิบห้า ไปไม่ใช่อ่ะ อ้าวยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามเย้สามสิบสาม <laughs> แม่งตกคณิตศาสตร์นะ สอง ไปเดี๋ยวผมกดอะไรอ่ะ โอ้ยไอ้กดผิด โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ อ่าห้า ห้า โอเคโอเคโอเค
Yes, sir.
โอ้
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดหน่อยครับ
พี่ยามครับ กุญแจมาแล้วครับอ้าย
พี่ยาม เฮ้ย
อ้าวพี่ยามโดนตอก
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
อ้าวแล้วจะได้ออกไหมน่ะ พี่ยามครับนี่อันล็อกเลยกิ๊ง หล่นกูผีก็คณิตจริง
รอดแล้วใช่ไหมวะ
เรารอดใช่ไหมนั่นน่ะคนดูเรารอดยัง
เวรละไฟดับอีก อ้า
เปิดวาล์วเพื่อหาทางรอด ยาวไล่ตรงนู้นนี่ วาล์วเปิดไปแล้วสองอันอ้าวเรียบร้อยพี่อู้งานวะน้อง เฮ้ยเฮ้ยทางขึ้นทางขึ้น โอ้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  อย่าหยุดนะ คือเอายังไงอะจะรอดยังไงอะคนดู วาวจ้าวาว เฮ้ยท่อมาริโอ ท่อมาริโอ ท่อมาริโอ ยา เฮ้ยไอ้นั่นนะไอ้นั่นอยู่ใกล้กว่า อุ้ยสวยเอ้ยอันสุดท้าย อ๋อนี่ไง เยี่ยม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเปิดน้ำอ่ะ รอดว่ะ โอเค
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
โอเค เฮ้ย
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
ครับแม่
โอเค อันนี้อันนี้น่าจะจบแล้วล่ะ no
มาลูกมากินข้าว
โอเคมาลูกมากินข้าว let's go
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
โอ้ยเหนื่อยนี่หลับเลย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไก
Baba Booey.
ล
อ้ายเก่ง
บุตรนางฟ้าไทย โอบกอดกันพริ้วไป พริ้ว พร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาละเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลง สนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลง